ครับที่มีคนทักเราที่สนามบินเรื่องค่ะว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่ามันเพิ่มนี้เจริอโผล่เหรอขโผล่เองแหละก็จริงๆแล้วโปลโปลก็เหมือนแบบอยากจะแนะนําเขาไปแบบทางทางอ้อมว่าแบบว่าคือก็เข้าใจจุดประสงค์เขาว่าเขาหวังดีแหละแต่เราแค่อยากจะบอกเขาว่าบางคนเขาอาจจะไม่มั่นใจนะแต่เรา เราเรา enjoy eating อกู่แล้วอ่ะ,อะเราก็ไม่เคยสนใจว่าอ้าวนหรือผอมอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ได้ทํางานอะไครับแล้วเราก็แค่แบบบอกเข้าไปว่าแบบเฮ้ยแบบเลี่ยงกันถามนี้ดีกว่าแล้วก็ตอบตบอบเาไงบ้างเขาคือปกก็ไม่รู้นะคือมันเป็นจังหวะเดินแล้วเราเลยแบบใ,ใช่ผ่านไปคือก็เห็นแววตาเขาว่าเขาแบบคิดถึงเรามากเลย อไม่เลยครับโปเป็นคน enjoy eating มากโปแฮปปี้ครับถ้าเกิดว่ากินแล้วไม่อ้วนนี่คือแบบว่า,วาต้องกลับไปเช็คยอดเงินแล้วโอ้โหเสียเงินไปเยอะเอต้องอต้องน้ำหนักขึ้นหน่อยจังหวะนั้นที่บอกเขาเขาว่าไงครับโปนนั้นไม่ทันมองนะอมแต่ถ้าทำไม่รู้สึกแย่ก็ขอโทษน,นะแต่ว่าก็ <laughs> ส่งพลังใจดีๆกลับไปแต่ตอนนั้นโปรก,ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมากแค่แบบว่าแค่อยากจะบอกเขาแค่เอออยากเนีทั้งันเป็นเลยนะใช่ใช่ใช่ พี่โปว่าแบบโปว่ามันเป็นเรื่องความชอบความความชอบส่วนตัวมันเหมือนแบบทุกทุกคนก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเลยแล้วโปก็อยากให้เขาแบบว่าทุกสิ่งสวยงามงหมดไม่ว่าจะรูปร่างแบบไหนหน้าตาแบบไหนแต่วันนี้ลมากเลยนะคะโอ้ต้องขอบคุณช่างหน้าช่างผม <c oughs> ขอบคุณชุดดีออ้วยครับผมรักเดียวครับครับ ทจริงก็คือเรื่องการดําเนินคดีก็ต้องเป็นปากให้ทางทีมโดนขาวเนี่ยข้างๆผมโยนก้นนะครับ <laughs> แต่ว่าที่สําคัญก็คือจริงๆคือการการแอบถ่ายเป็นเรื่องที่แบบคือจริงๆแหละเราทํางานในวงการบันเทิงเนาะเราก็ได้เจอคนเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ดีเราได้ได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกดีดๆกันแหละแต่ว่าในหลายๆครั้งแบบวันนั้นเนี่ยผมอาจจะบอกเ,เราเป็นทำกิจกรรมศุกากรแบบทานอาหารับเพื่อนๆอเลยใช่ใช่ครับก็จริงจริง ก็อาจบางครั้งผมก็อาจจะไม่พร้อมอะไร้ยในเชิญเพาผมอาจจะคือด้วยความแสงเสริมมืดและอย่างเราก็ชิลๆจริงๆเราเป็นคนชิลมากนะครับก็หลายๆอย่างอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะอยากหล่อในสายตาพี่ๆบ้างเดี๋ยวต้องขอเวลาไปแต่งหน้าทำผมกันแต่งนาแตาเราบอกเขาไปแล้วเลยว่าไม่สะดวกให้ถ่ายใช่วันใช่วันนั้นจริงๆน่าจะเป็นพี่คนหนึ่งครับเขาเขามาขอถ่ายแล้วเ็บอกขออนุญาตนะครับวันนี้ไม่สะดวกถ่ายนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนั้นแล้วัดาินกจดำเนินคดีเลยก็จริงฝากทางทีมทีมว่าไงครับแต่ก็แต่ก็ประมาณนั้นครับคือจริงๆแล้วผมว่าเรื่องเรื่องพื้นที่ของความเป็นส่วนตัวเนี่ยคือเราอาจจะขอนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนก็อยากมีพื้นที่ที่ปล่อยชิวๆอะไรอย่างงี้ครับถ้าเรามีพื้นที่ของเราใช่ครับมันเป็นการที่เราได้อิ่มเอมความสุขแล้วก็เอา energy ต่างๆนานาเนี่ยมาสร้างงานต่อไปอย่างแบหรับไม้ก็เคยโดนอะไรแบบห อ๋อก oh oh, so ็ถ oh, like ้าเมื so really uh ่อ huh. ก yeah, ่อนจริงๆผมไม่ค่อยได้อ่านเยอะการจะเป็นทีม้าเอาแค่อ่านจดหมายน้อยก็ที่เป็น positive energy ก็เยอะมากๆแล้วเยอะจริงๆนะครับบางทีมาเดือนหนึ่งแบบโอ้ไม่เคยนับแต่เยอะมากผมนั่งอ่าน2วันครั้งมีครั้งมีเดือนหนึ่งอ่าน2วันจนหมดจนผมแบบโหเยอะมากแต่มันเป็นความรู้สึกดีๆสัก99%ซึ่งจริงๆแล้วการที่เรา เจอเนกาทีฟเอเนอร์จีในในโซเชียลมีเดียเราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปอ่านไปเสพแต่ในเคสแบบเนี้ยผมแค่รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วก็อาจจะขอพื้นที่ส่วนตัวนิดนึงเราจะได้มีพื้นที่ในการชาร์จแบตชาร์จแบตแล้วก็สร้างงานเพราะว่าจริงๆจุดจุดมุ่งหมายในการทํางานบันเทิงคือเราต้องการให้ทุกคนมีความสุขกับงานอยู่แล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะโปด้วยแล้วก็ดิอันคราวแต่เห<ต>็นว่ามีหลายรายแล้วที่ค่ายแบบเก็บหลักฐานไว้จะดำเนินดี จริงๆผมว่าอาจจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอาจจะเป็นน้องๆคนอื่นในทีมหรือน้องๆพี่ๆคนอื่นในวงการบันเทิงนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันสามารถทําให้ทุกอย่างมันมีพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันยิ่งจะเอ็นจอยร่วมกันได้ง่ายขึ้นดีขึ้นคร<อ>ับเดี๋ยวเดี๋ยวหลัง<ช>ต <อ designed> ้นะองแต่งหน้าทาผมแล้วเดี๋ยววเดี๋ยต้องเรียกกัยนะจะได้โพสใช่เยอแบบอยกไปถ่ายเลือของเจ้านี่ดีเลยขอเวลาหนึ่น เขาเขาแอปเลยเหรอเข้าแอปนียเหรอแต่งรูปให้แต่รูปให้สกิตสกิตวันหลังเดี๋ยวโพสให้ด้วยเออก็เราเจอบ่อยมีฮะไมค์คลิปแบบนี้ที่แบบว่าเออมาแอบถ่ายแล้วมาดูที่หลังว่ามีตรงไหนคือมารู้ช่วงหลังว่าเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมเข้าใจพี่ๆน้องๆเขานะครับว่าบางทีอยากได้โมเมนต์ไปอวดเพื่อนบ้างหรือว่าโมเมนต์ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเจอเราอะไรเงี้ยเราก็ยินดีดีใจที่แบบแต่ว่าถ้ากรณีที่ว่าเราเราเจอแล้วเรา ขอความไม่ใช่ครับหรือว่าบางทีที่แบบว่าบางที่มันอาจจะเป็นที่ที่แบบมันไม่เหมาะจริงไม่เหมาะนี่หมายถึงว่ามันมืดมากหรือแบบเนี้ยแสงตกหน้ามากๆแล้วถ่ายเราก็นิดหนึ่งครับแล้วหรือบางทีอาจจะมีคนอื่นด้วยใช่จริงจริงจริคงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ถูกแอบถ่ายปรณนั้นครับะวาเียใช้ณนิดระวังวไหนในการที่แบบในที่สาธารณะไ้าหน้าสดจริงๆก็ก้ารหน้าสดครับแต่ว่าก็อาจจะแบบ คนหน้าสดผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายลมเท่าไหร่เริ่มมีวัยวุฒิแล้วผมเริ่มมีวัยวุฒิแล้วต้องไปต้องแว่นตามอะไรผมไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นถึงขั้นตอไม่ต้องแบบเออไม่ต้องขนาดบงก็มีมุมหล่ออยู่นิดนึงใ่นไนเขาโพสหน่อยก็เขาโพสนี่ ไม่ใช่ไปอย่างนี้ต้องเข้าที่ไม่กี้ไม่ได้เก๊กนะฮะเมื่อกี้ธรรมชาติไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าการแอบถ่ายคือบางทีการแอบถ่ายมันเป็นจังหวะเราเหวอบ้างเป็นจังหวะเราโอ้เดี๋ยวผมแอบถ่ายพี่ตอนกินข้าวบ้างไหมไม่แต่จริงๆครับบางทีเรากินข้าวอยู่แล้วมันเหวอเหวออะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบว่าแต่ว่า every day every where is runway ก็คือเหมือนนี้ได้ได้จะได้เวลาโดนแอบถ่ายจะได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังดูดีอยู่แตต่ชีวิลาบก <gesch uce> เล่นรอเล่นแต่หยอกกันครับแต่ยังไงก็ขอความร่วมมือพี่ๆน้องๆครับอแบบอยากจะู้ไหคอยากจะแบบก็ขอแล้วเตือนแล้วี้ยมันใส่ความที่แบบมากคือผมไม่ได้โทษคนที่รักหรือไม่รักนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆว่าพี่น้องคนนั้นคือใครแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นมุมที่ว่าถ้าอยากอยากให้แบบมีพื้นที่มากกว่าครับ่จริงๆพื้นที่ <c oughs> ในสาธารณะถ้าเจอกันก็บอกกันผมเป็นคนใจ<ต>ดีจะ<ด><ด>ตายผมไม่ใช่ดุขนาดน,นั้นนะครับครับไม่ดุพอาะ<อ>แค่แอ่ะสมมุติแบบทำหน้าปกติแล้วแบบเดินอยู่<อ>แล้วพอเรียกแล้วเขาลุกครั้งก็จะหันมายิ้มยิ้มหวานและใจละลายเบอกแล้วว่าอย่าแอบ,บถ่ายต้องต้องต้องขอต้องเข้าไปทักกันเออไม่น่าจะได้ไม่เหวอะกว่าหน้าเหวะมันต้องมีแบบพื้นที่เล็กๆให้ชาร์จแบตแล้วก็ออกไปเจอกันแล้วจรไม่เคยมี โอคือผมเป็นสายที่แบบว่าจริงๆแล้วผมถ้าว่างผมชอบออกกาลังกายแล้วผมออกหนักวิ่งเบื้องอะไรเงี้ยใส่หมวกบางทีมันก็แบบกระเซิร์กระเซิง <c oughs> ในในชีวิตพื้นที่ธรรมดาเราอยากใช้ชีวิตให้มันธรรมชาติง่ายที่สุดไปในที่ที่แบบตลาดนัดหรือทุกอย่างอะไรที่มันเบสิกที่สุดมันจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของการทํางานบางทีเราอยู่อยู่ในภาพที่เป็นกล้องตลอดบางทีมันก็อาจจะทําให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นธรรมชาติในหลายๆครั้งนั่นแหละครับ งั้นการใช้ชีวิตง่ายๆที่สุดก็เป็นคําตอบของผมดังนั้นพอมันเห็นปุ๊บมันก็อาจจะันเขินนิดนึงครับก็ดีเวอร์นะอของผมไม่มีละครับไม่มีละโปมีไหมผมหมอก็มีบ้างโปรว่าบางทีเขาแบบว่าไม่เจอกันนานแล้วคิดถึงแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าแบบเข้ามาทักเข้ามาคุยกันคุยได้เราใจดีอเอาได้บ้างไงครับ เอาม้วนจอยครับม้วนจอยครับใช่ครับก็ชวนทุกคนครับที่กําลังดูอยู่มาจริงๆแล้วมันสนุกแน่นอนเพราะว่าจริงๆแมไลฟ์อัพหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ทำ by On c r o u d k i ดเนี่ยเพื่อเซอร์ฟความสุขร่วมกันเป็นการขอบคุณในทางหนึ่งกับแฟนๆทุกคนที่ติดตามอ n c ค o าวมาตลอด25 6 6 2 0 2 3นี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไลฟ์อัพก็เป็นศิลปินหลากหลายให้เหมาะกับธีมงานเพราะงานเราคือความม่วนจอยความสนุกมีความแบบตึงตึงตึงอมีความแบบหรอมีความแบบต้องมีความสนุกมีความแบบอะไรที่มันเป็นกระแสต,ตอนนี้อะไรที่ทําให้ทุกคนอยากจะดิ้นอยากสนุกอิวมิออควาวก็พยายามหา ตีนีคล้ายงานวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นแต่ต้องบอกว่าในงานเป็นที่นอนเนี่ยนะใช่ครับจริงเขามีสลิปแอลเรียระสมมุติแบบสมมุติอยู่ในงานใช่ไหมเต้นเต้นแล้วเหนื่อยว่าเหนื่อยแบบอารมณ์แบบเราดื่มน้ำแก๊กวยไปเยอะฉลืมฉลืมสลือไปงงี้มาหน่อยพอตื่นมันจะได้แบบโอ้โหมันโยกโยกได้ใหม่อ่าแล้วค้้าาวันนืแล้วอยู่กันได้ทั้งคืนตื่นมายังเจอกันอยู่แต่ว่าแต่ว่าตาอาจจะตาอาจจะสลึมสลือนิดหน่อย ตอี้ยัง่ดว่าปีใหม่อะไรพวกนี้ก็คือต่อจากนี้ไปเราจะเจอเแฟนๆตลอดจะไม่ไปเที่ยวคนเองแล้วก <c oughs> <อ>็โป <c oughs> กว่าม,มันเหมือนเป็นการรับอัพความสุขทั้งปีแล้วมาเจอกันว่าแบบคือโปว่าในสายเลือดของพามธนไทยเนี่ยทุกคนจะมีความโจ๊ะทุกคนจะมีความแบบสนุกสนานกันอยู่ในตัวแล้วพอทุกคนมาจอยมารวมกันอย่างไลฟ์อัพที่เพิ่งปล่อยเข,ขาก็จะเป็นนักร้อง นักเอนแบบ e n t เ r t a i n e r ที่แบบว่ามีความโจมมีความสนุกกันอยู่ในตัวคิดว่ามันน่าจะเป็นงานที่คึกคืนมากๆแล้วแต่ที่เด็ดกว่าน,นั้นคือพวกเราก็จะมีคอสเพย์แต่งเข้าไปน,น,นี่อย่างพี่มายก็เป็นกระสือ,อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะลอยมาแล้วก็แบบเป็นไฟเขียวเลยมันมีความม่วนจอยแบบม้วนจอยแบบงานวัดจ<ด>ริงๆตอนครั้งแรกที่ผมได้ย<ด>ินว<ด>่าเฮ้ยม่วนจอยผมก็เลยหันไปบอกทีมงานเฮ้ยพี่เคยไปแบบภูเขาทองไหมหรืงองานกาชาติต่างจังหวัดของผมไงเด็กต่างจังหวัดผมก็จะเห็นแบบเมียงงูกระสือ กระหังอะไรก็ว่าไปตัะนอัวเนอะไรับจะอยไรตัวจเป็นอะไังจะเอะัวเป็นอระเปอไัวจะเป็นอะวจะเป็นอะไรตวเป็นอะไรตับะนอะตวจะเป็นอไจะเป็นอะไรตัวเป็นตัวเปนไัเป็นอะไรเป็นอะรตัวจะเปอะไรจะปอะไรัจเนอกรับนอไัวจะนอะวจปานอตีวปองบรตัทปอะไรัจนอะครับทุกคนอรวาอยัวนะรับจเปนครับเชิญอรับ็อะไรัวจะเี่อะไรนครับ เชิญเชิญครับ